สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอยู่ที่วัดโพบ้านอ้อยนะคะตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง ทรายแก้วนะคะงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2563 ค่ะ เดี๋ยวมาตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมหรือ FC ทางบ้านมองเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ สาธุ สาธุวันนี้ข้าพเจ้า มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน ทองสายแก้วขอให้เจ้าแม่ตะเคียนทองเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าและ FC ของข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เรามาส่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้า FC ทางบ้านมองเห็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตรงจุดนี้เหมือนจะมองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ 45 นะคะ FC ทางบ้านมองเห็นเลขอะไรกันบ้างคะ จุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองรูปดูนะคะ เลข4ชัดมากเลยนะคะ รูปอีกทีค่ะ ยิ่งรูปยิ่งชัดนะคะ FC ทางบ้านมองเห็นเหมือนกันไหมคะ 45 ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ ตรงนี้ตรงจุดนี้เลยนะคะ เห็นเป็นเลข45โคตรชัดเลยค่ะ ขอให้ขึ้นชัดๆอีกทีค่ะ ถ้าจะเป็น45นะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ45ยังเหมือนเดิมค่ะ และเหมือนจะมีเลข3ด้วยนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เลข3ตรงนี้ค่ะ ตรงข้างบนเลข3ก็มี มันจะเป็นเลข5ตรงจุดนี้ค่ะ53นะคะ เห็น53เหมือนกันไหมคะ ตรงนี้45ตรงนี้53นะคะ53นี่จะเป็น เนี่ยค่ะ83งวดที่ผ่านมาก็ออก38เนาะ83ขึ้นชัดนะคะ ไม่แน่งวดนี้อาจจะออกตัวกลับก็ได้นะคะ ตรงจุดนี้ นี่
คือ6
63เหรอ 8แต่ตรงจุดนี้นะ45
ไม่ได้หลัก
ดูนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนก็เริ่มผุแล้วนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ ตากแดดตากลมค่ะ ไม่มีหลังคานะคะ41หรือ44ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องด้วยนะคะ มองเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อจะได้แบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับ คุณผู้ชมท่านอื่นด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปส่องตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้า ไม่ไกลมากเราก็จะไปค่ะ47ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องจุดนี้กันค่ะ ตรงจุดนี้ก็มองเห็นตัวเลขด้วยนะคะคุณผู้ชม เหมือนจะมองเห็นเป็นเลข45นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนบ้างคะตรงจุดนี้ เรือกำลังแล่นมานะคะ วัดโพธิ์บ้านอ้อยอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีนะคะ45หรือ FC ทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ ตรงจุดนี้ แอดมองเห็นเป็น45นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขกันเลยนะคะ ตัวเลขมีตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ โชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ